วันนี้ก็ได้มาถ่าย ในสวนเนาะ ในสวนและศูนย์เรียนรู้ สวนสันติภาพ พริกนี่กำลังออกดอกงามเลย กำลัง จะได้ผลิตผลเนาะ ก็ถือว่างามครับ ต้นใหญ่ดี บริเวณ ใกล้เคียงครับผม ระหว่าง ศูนย์เรียนรู้เนาะ สวนสันติภาพ มีหลากหลายครับ มีแต่สวยๆ นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าต้นหูเสือนะ น่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิด ต้นหูเสือ ส่วนป้ายนั้นเขาก็จะบอกว่า ศูนย์เรียนรู้ ศูนย์เรียนรู้ก็จะมี เดี๋ยวถ่ายให้รับชมเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น เรียกตามชื่อเขาเลยครับเนี่ย วอเตอร์ เนี่ย สวยจริง เขาทำไว้ เขาทำไว้ได้สวยมาก แล้วปลูกใส่กระถางเป็นชั้นๆเลยครับ แล้วปลูกเยอะเลย ตรงเนี้ย แล้วมีแต่สวยๆทั้งนั้น เอาผัดได้นะครับ ศูนย์เรียนรู้ทั่วไป ในสวน ก็ถ่ายไปช้าๆครับผม ถ่ายไวเดี๋ยวเวียนหัว เหมือนว่าต้น ต้นนี้ก็เหมือนต้นคะน้าเลยครับ แต่เขายังไม่โตนะต้นนี้ แต่ตอนนี้เริ่มสวยแล้วต้นนี้ เริ่มสวยแล้ว นี่ก็เป็นว่านหางจระเข้ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นหม่อนเนาะ ชื่อเขาก็มีไว้ให้ให้อ่านครับผม ต้นหม่อน ก็ยัง ไม่ติด ไม่ติดลูกเนาะ เขาเพิ่งตัด แต่งกิ่ง ต้นนี้ก็จะเป็นต้นพริกครับ เหมือนว่าตัดกิ่ง ใหม่ๆ แต่ ต้นสูงท่วมหัวเลยนะ พริก ตรงนี้ก็จะเป็นต้นชวนชมเนาะ ต้นชวนชม แต่นี้เขาเรียกว่าต้นอะไรไม่ทราบนะ ต้นเหมือนผักลืมผัวเลย ต้นเนี้ย น่าจะใช่เนาะ ผักลืมผัวเนาะ แบบเมียกินเนี่ยนะ เมียกินจิ้มน้ำพริกเนี่ยนะ กินไปกินมาเพลินเนาะ เพลินจนลืมผัวว่าผัวยังมีอยู่ไหมว่ามันอร่อยเกินน่ะ <laughs> ใช่ ผักลืมผัวแน่ๆ เข้าไปใน ในซุ้ม ศูนย์เรียนรู้เนาะ ก็จะมีหลายอย่าง มีต้นไอ้กระบองเพชรสูง ท่วมหัวด้วย ท่วมหัวสองต่อเนาะ ตรงนี้เนาะ ต้นยาวมาก นี่สวยๆทั้งนั้นเลย มีต้นเล็กด้วยเนาะ เนี่ย มีต้นเล็ก ต้นน้อย ต้นกระจ้อยร่อย ครับ สวยทั้งนั้นเลย แล้วก็มีต้นใหญ่ มีต้นใหญ่ครับผมตรงนี้ ดูหนามก็ดิ ก็เป็นสวน ศูนย์เรียนรู้ สวนสันติภาพเนาะ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเล่น พักผ่อน พักผ่อนครับตรงเนี้ย ที่นั่งเล่น นั่งอ่านหนังสือ นั่งอ่านหนังสือครับ เพราะว่าหนังสือพระหนังสือ ทางเกษตรหนังสืออะไรมีทุกอย่างตรงนี้ และแถมด้วย แจกเมล็ดพันธุ์ แจกเมล็ดพันธุ์ แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์เนาะอยู่ในนี้เนาะในตะกร้าเนี่ย เขาแจกฟรี แจกฟรีมี มีเยอะอยู่ นี่ก็จะเป็นลูกน้ำเต้าเนาะ เป็นลูกน้ำเต้า เข้ามาในสวนครับผม ตรงนี้เขาก็จะเรียกว่าต้นอันนี้เขาเรียกว่าต้นไพรเนาะ ไพรนะมีประโยชน์ยังไง ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นไพร สำหรับเอาไว้คนสมัยก่อนเนาะ ต้นไพรนี้เขาจะเอาไว้ไล่ผีครับผม เฉพาะต้นมัน ต้น ต้นลำมันเนี้ย ต้นลำมันเนี้ย เนี่ย เขาเอาไว้ไล่ไล่ผีครับผม นี่คือเรียนรู้มา ก็พอสมควร สำหรับเรื่องผีเนาะ <laughs> ใครไม่เชื่อก็ช่างแต่เรียนรู้มาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นพลูเนาะ เขาเรียกว่าชับพลู มีหลายอย่าง ในสวนเนาะ ในสวนเรียนรู้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นยะนาง อาจจะเวียนหัวนิดนึงก็ขออภัยด้วย เครือกล้วยนี่ยาวจังเลย ไม่รู้ว่าเขากล้วย อ๋อ ชื่อ ชื่อของเขามันมีอยู่แล้วเนาะ ชื่อว่ากล้วยร้อยหวี น่าจะถึงร้อยหวีจริงด้วย เพราะว่าชื่อของเขา มีผักหลายอย่าง มีเมล็ดพันธุ์แจกฟรีตรงนี้ มีหนังสือให้อ่าน หนังสือพระก็มีครับผม แต่ส่วนมากผมจะมานั่งอ่านหนังสือพระครับผม เพราะว่าชอบ ตรงนี้เป็นที่นั่ง นั่งพักผ่อนครับผม ก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ ฝากติดตาม รับชม ชีวิตบวกๆครับ เติมพลังบวกให้กัน ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบายครับ